สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ขอนำเสนอ เอแคร์ นะคะ สไตล์แบบใหม่นะคะ ที่แม่คิดเองทำเองนะคะ แล้วก็แบบเก่าก็มีนะคะ รับรองว่าไส้ทะลักแป้งนุ่มมากค่ะ ดูสิ นุ่มขนาดไหนดูเอาเนาะ เยิ้มๆกันเลยทีเดียว ไส้นี่แน่นเลยค่ะ รสชาติกลมกล่อมแน่นอนค่ะ หวานหอมอร่อยค่ะ ไปดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยจ้า
เริ่มแรก เริ่มแรกเราก็จะต้มน้ำนะคะ น้ำเปล่าหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็ อันนี้มีเกลือ เอ่อ เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำตาลหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็เนย เนยนะคะ เอ่อ เนยหกสิบกรัมค่ะ ก็จะเอาส่วนนี้ให้ให้ละลายก่อนนะคะ เปิดไฟอ่อนนะคะ คนส่วนนี้ให้ละลายเนาะ พอเนยละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งเนาะ แป้งเค้กนะคะ แล้วก็ผงฟูนะคะ ที่ร่อนแม่ร่อนแล้วหนึ่งรอบนะคะ ใส่ แล้วก็ คน คนให้แป้ง ให้แป้งมันเข้ากันกับน้ำเนาะ แล้วก็ เหนียว ไม่ไม่เกาะติด กระทะนะคะ ไม่ไม่เกาะติดหม้อนะคะ คนเร็วๆเลยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เข้ากันเนาะ เห็นไหม แค่นี้ก็ นะคะ เห็นไหมมันร่อนละ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เอาขึ้นได้เลยเนาะ อันนี้แม่เปลี่ยนภาชนะแล้วนะคะ เพื่อให้มันคลายร้อนนะ แล้วก็บี้บี้ เนาะ เดี๋ยวจะเอาเครื่องตีมาตีให้มันคลายร้อนนะคะ เดี๋ยวจะใส่ไข่กัน ตีให้มันคลายร้อนนะคะ ก็เราจะเอามือ แตะดูเนาะว่ามันอุ่นได้ยัง มันยังร้อนอยู่ ก็ตีไปสักพักก่อน โอเค แล้วก็พอ อุ่นแล้วนะคะ เราก็ใส่ไข่ สองฟองนะคะใส่ทีละฟองนะ เห็นไหมล่ะ ใส่ทีละฟอง เริ่มเข้ากันแล้วก็ ใส่อีกฟองนะคะ นะ ตีให้พอเข้ากันแค่นี้นะคะ อ่ะ นี่นะเราก็มาคน ให้มัน เข้ากันอีกรอบนึงเพราะว่าเครื่องตีมันก็หนืดแล้วเนาะ อ่ะเห็นไหม โอเคเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็ไปใส่ถุงบีบได้เลยค่ะ แม่ก็เอาน้ำมันทา ถาดที่จะอบเลยนะคะพอดีไม่มีกระดาษรองอบนะก็เลยต้องใช้น้ำมันทานะคะ ระหว่างนี้ก็วอร์มเตาแล้วเนาะที่สองร้อยอุณหภูมิสองร้อยยี่สิบองศานะคะ แล้วก็เราจะอบเอ่อ สิบนาทีนะคะ สำหรับใครไม่มีถุงบีบหัวบีบนะก็นี่เลยค่ะช้อนสองคันเนาะ จุ่มน้ำนะคะแล้วก็ไปตัก เอแคร์ ตักเอแคร์นี้ ตักเอแคร์ขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วก็เห็นไหมเนาะ เขี่ย เห็นไหม เขี่ย แล้วก็จุ่มน้ำ ปั้นให้มันเป็นกลมๆนะจุ่มน้ำให้มันเปียก ให้ช้อนเปียกแล้วก็ปั้น ให้มันเป็นกลมๆ แค่นี้ นะคะพอละ ตามนี้เนาะ อันนี้ส่วนใครที่มีถุงบีบนะคะ แม่ก็ใช้ถุงบีบซิลิโคนเนาะ หรือถ้าใครมีมีหัวเอ่อบีบใช่ไหมคะ ก็ใช้ถุงแกงก็ได้เนาะ แล้วก็ตัด ทำเอาเนาะ ง่ายๆนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง บีบไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เนี่ยแค่นี้พอแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันไป บานอีกเนาะ ยู ใหญ่มั่งเล็กมั่ง นี่แม่ทำขนมให้กิน
กี่โมงแล้วขอเวลานอนก่อน
อืม
อืม
อ่าแล้วก็ นี่ก็เอานิ้วจุ่มน้ำนะคะ แล้วก็กด แหลมๆนี่ลงไป เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันไหม้เนาะ เห็นไหม สวยมากไม่สวยมากช่างมัน นะถ้าใครเบื่อเบื่อกลมๆแบบนี้ใช่ไหม ก็ทำ ใครเบื่อกลมๆก็ทำแบบยาวๆอย่างนี้ก็ได้ จะยังไงดีด้านนี้ดีกว่า ห่างกันหน่อย ยาวมั่งเล็กสั้นมั่งเล็กมั่งเนาะไม่เป็นไรหรอก เราทำกินเองเนาะ เหมือนเดิมนะคะ ไป ไหนที่เป็นแหลมๆนิ้วแตะน้ำนะคะ แล้วมากดกด จัดแต่งทรงนิดนึง เอาถ้วยเล็กๆใส่น้ำไว้หน่อยหนึ่งด้วยนะคะ ไปเข้าเตาอบกัน อันนี้อบรอบแรกนะคะ สองร้อยยี่สิบ องศาไฟบนล่าง สิบ นาที อบรอบแรกพองขึ้นมานะคะ สรุปแล้วแม่อบไป ยี่สิบ นาทีนะคะ เพราะว่ามันเยอะเนาะ อ่ะ มันพองขึ้นมาแล้ว เราก็ ปรับอุณหภูมิไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ไฟบนล่างเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ แม่ก็น่าจะอบ สิบ สัก สิบ นาทีนะคะ เพื่อว่าให้ ด้านนอกมันมันเปลือกแห้งนะคะ แล้วก็ มีสีขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วมาเจอกันนะจ๊ะ พออบรอบสองเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเปิดประตูให้มันแง้ม ไว้ทิ้งไว้ห้านาทีนะคะ แล้วก็ค่อยเอาออกจากเตาเนาะ นี่นะคะ เราก็เอาออกมา ให้ให้ให้เย็นนะคะ อันนี้เป็น เอแคร์ Snack นะคะ ทำให้เด็กกินแบบแปลกๆเนาะ ถ้าเบื่อเบื่อกลมๆใช่ไหม อันนี้ก็คือไม่ต้องไม่ต้องเอาไส้ใส่เข้าไปข้างในนะคะ บอกเลยว่า เด็กน้อยเอาไปกินสองชิ้นแล้วนะคะ มันจะมีความ หอมเนยนะคะ คือกลิ่นแบบ เนยอร่อยดีอ่ะ กินเปล่าๆก็อร่อย แล้วก็จะเอาเอ่อซอสเอาไว้ให้จิ้มนะคะ เดี๋ยวจะลองดูกันเนาะ มาอีกแล้วเด็กน้อยมาขอกินอีกแล้ว โอเคครับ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  โอเค เดี๋ยวไปดูเอ่อไปทำไส้กันนะคะ อันนี้คือไส้ครีมที่เราทำเหลือจากซาลาเปาคราวที่แล้วนะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะเอามา ละลายน้ำแข็งแล้วก็ เดี๋ยวใส่กระมังอีกอันหนึ่งก่อนนะคะ เด็กมาขอขนมอีกแล้วนะคะ นะคะ โอเคไป อ่ะอ่ะ เอ่อ เอ่อไปย้อนดูที่แม่ทำเอ่อไส้ครีมคัสตาร์ดนะคะ เอ่อที่ทำซาลาเปาคราวที่แล้วอ่ะแม่กวนมันมันมันแห้งใช่ไหมคะมันจะแห้งมากถ้าทำซาลาเปาอ่ะแล้วทีนี้พอทำพอเป็นเอแคร์เราก็อุ่นนมนะคะ เนี่ย ไม่ต้องเยอะมากเนาะเดี๋ยวแม่จะชั่งให้ดูว่าว่าปริมาณประมาณเท่าไหร่ คือ ให้ให้ให้มันร้อนเลยนะคะแล้วก็ใส่เข้าไปนะ แล้วก็คน ใส่ไปแล้วก็คนนะคะ คนจนกว่ามันจะเป็น มันมันเขาเรียกอะไรมันจะละลายเป็น เหลวๆเลยอะค่ะ นะคะถ้าเห็นว่าเนี่ย มันยังไม่ค่อยเหลวตามไอ้ที่ต้องการเนาะ ก็ เหมือนเดิมนะคะต้มนมให้ร้อนแล้วค่อยๆใส่นะคะอย่าใส่ไปทีเดียวเยอะเนาะ เพราะว่าเยอะเดี๋ยวมันจะเหลวมากเกินไปแล้วนี่แก้ไม่ได้นะคะ ก็คนต่อไป คนจนมันเหลวเนาะ ค่อยๆใส่ ก็คนไปอีก อู้กระเด็น แล้วก็ เนี่ย ที่เห็นสีส้มเนี่ยแม่ไม่ได้ใส่สีนะคะไข่แดงมันแดงมากมันแดงส้มมาก มันก็เลยสีออกแบบส้มขนาดนี้นะคะ เราไปใส่ถุงบีบกันเนาะ นี่อันนี้แม่ใส่ถุงบีบแล้วนะคะของแม่ไม่มีปากเป็นแบบเข็มยาวๆอะเนาะมีแต่เล็กๆเงี้ยมันจะออกให้ปากก็ไม่รู้ ทำตามมีตามเกิดนะคะ อ่ะ อันนี้ แม่ดูสิแม่ปิดตูดไม่มิดอ่ะมันก็จะมีรูอยู่แล้วใช่ป่ะ แล้วก็ใส่ไปในรูตรงเนี้ยไม่ต้องไปเจาะเพิ่มแล้วเนาะ เออ ก็ใช้ความรู้สึกเอาแล้วกันนะว่ามัน เออมันเต็มแล้วอะไรเงี้ยคอยแบบว่าเขาเรียกอะไรควานซ้ายขวาหมุน บีบหมุนหมุนหมุนหน่อย เห็นไหมเนี่ย พอเต็มแล้วใช่ไหมคะก็พอ เอาคว่ำไว้
โอ้ได้บนหมดแล้ว
เดี๋ยวลบก่อนคุณลูกชายกินสแน็คจะหมดแล้วนะคะ
ขอได้บ้าง
เราจะบีบให้เต็มเนาะอ่ะถ้าอันไหนมันไม่มีไม่มีรูใช่ไหม ซูมไม่เอ่ย แล้วก็เจาะ
เฮ้ย ชุดเดิมนี่
เจาะเข้าไป
ขอสีอื่นได้ไหม โอเค
บีบจนเห็นไหมมันจะพองมือ
เขียว เสื้อ
วืบ
เอ้ย
ก็ปาดนะคะ เก็บ
ครับ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ไปไหนดีอะเดี๋ยวนะ
แบบไม่เหตุสมผล
ใส่กระมังอันเดิม
แบบไม่เหตุสมผล
ปาดปาดอันที่เกินนะคะ มือแม่ล้างแล้วนะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเวลานั่นนะมันจะไม่หมดเราก็ใส่ เห็นไหมพอแล้ว แค่นี้ ถ้าคว่ำแล้วมันจะหกหรือเปล่าไม่รู้เลยนะ เอียงไว้ก่อนก็ได้ แม่ก็กลัวๆเนาะเห็นไหมดูสิแม่ปิดก้นไม่สนิท ไม่เต็มไวจัง โอเคเห็นไหม คว่ำไว้ก่อน อ่ะอันนี้ไม่ไม่อันนี้ไม่มีรูใช่ไหม
เฮ้ย
ก็จับ
อ๋อ
เนี่ย แล้วก็บีบ
จะพ่อเห็นได้ไง
มันจะรู้เลยเพราะว่ามันมันจะตึงมือข้างที่เราจับอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันจะตึงเต่งขึ้นมา ปึ๊บ
หนูไม่เห็น
เห็นไหม นี่ แล้วก็ปาดอันนี้ออก นะคะเก็บ
ไม่เห็น
เดี๋ยวแม่จะทำให้หมดเลยนะ
แต่ว่ามันพังเลย
ไส้ถ้าใช้ไม่หมดนะคะก็เอาใส่กล่องนะคะ เนี่ยใส่กล่องแล้วก็ ปิดแบบล็อกให้สนิทนะคะ เข้าเข้าตู้เย็นช่องธรรมดาเหมือนเดิมนะคะไว้ทานขนมปังก็ได้เนาะหรือไว้ทำเอแคร์รอบต่อไปก็ได้นะคะหรือจะทำเป็นไส้ขนมปังก็ได้เนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดูสิ ดูดีไหมแบบ snack เนาะดู ดูแม่ทำแบบ snack ให้เป็นเห็นไหม แล้วก็จิ้มกับ ไส้ด้านเอ่อไส้ครีมด้านในนะคะ ดูสิ อ่าเดี๋ยวแม่จะให้ดูเนื้อด้านในนะคะ snack ข้างนอกก็จะเป็นกรอบๆข้างในก็จะเป็นนุ่มๆนะกำลังแบบ อร่อยอ่ะเออ อร่อยดีนะลูกชายเอาไปกินบอกเลยว่าทั้งถาดเนี่ยเหลืออยู่แค่นี้แล้วนะคะ เหลืออยู่แค่นี้จริงๆเหลืออยู่ไม่ถึงไม่ถึงสิบชิ้นเนาะอ่ะเดี๋ยวแม่จะดูแบะให้ดูข้างในกันนะคะ มา ซูมไหมอ่ะขออภัยนะคะที่ พื้นครัวเลอะนิดหน่อยนะคะเพราะว่ายังไม่ได้เช็ดเลยเนาะ อ่ะเรามาดูกันดีกว่า นี่ ข้างนอกก็จะเป็นแห้งๆ เห็นไหม อ่าดูความนุ่ม โอ้ยทะลัก เห็นไหม นุ่มๆแป้งบางๆนะคะ เห็นไหมนี่ น่ากินมาก เห็นไหม สูตรนี้ลองมาทำกันดูนะคะ แม่ขอชิมก่อน เห็นไหมมันก็จะนุ่มๆแล้วก็มีความกรอบหน่อยๆดีงาม ดีจริงๆ ส่วนแบบ snack นะคะ โคเละมากเลย อ่ะโอเคโฟกัสตรงนี้แล้วกันเนาะ <laughs> อันนี้เห็นไหมมันจะเป็นแท่ง กรอบๆข้างนอกไม่ได้กรอบถึงขนาดกล้วมนะคะเนี่ยเห็นไหม อ่ะ ก็จะจิ้ม จิ้มกิน แบบนี้ อ่า ลองมาทำกันดูนะคะแบบแปลกๆใหม่ๆเนาะวันนี้ไปก่อนนะคะลูกหิวนมแล้วบ๊ายบาย เอามา เอา อร่อยไหมล่ะกัดดิ เอาไหม เอาเอาจิ้มอ่ะอ่ะ นี่ นี่ จิ้ม จิ้มมัม มัม จิ้มมัมไว้หกลองหกพอแล้ว
พอพอมั้ง
อ้ำป้อนพ่อมั่ง
พอพอ
ระวังนิ้วโอ้ อ่ะมัม อืมระวังนิ้วหนูบอกดิ นังกรวบเลย อ่ะมัมหนูมัมด้วยดิ <laughs>